ครับสวัสดี ทุกท่านอีกครั้งนึงครับยามเช้านะวันนี้ มาเจอกันอีกแล้วครับวันนี้แต่ว่าวันนี้มาพามานอกสถานที่ครับ ไม่ได้ไปตกปลาแถวบ้านครับ นี่ครับมาเที่ยว สิ้นปีครับผม บรรยากาศประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีครับ เป็นสถานที่ตั้งแคมป์ครับผม ชื่อว่าห้วยสงสัยแคมป์ฮะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆฮะ เดี๋ยวนี้ติดเบ็ดมาด้วยหนึ่งคันก็เดี๋ยวจะไปลอง ไปหวดแถวๆนี้ดูไม่รู้จะมีผลงานหรือเปล่า แต่ว่า จะเน้นชมบรรยากาศดีกว่า เนี่ยฮะ เป็นเขื่อนครับผมเป็นอ่างเก็บน้ำแล้วก็ มันมีเขาให้ตกปลาได้ครับแต่ว่า เห็นพี่ๆน้าๆเขามีมาตกกันอยู่หลายคนนะแต่ก็ เขาบอกมาสองคืนแล้วแต่ก็ไม่มีไม่มีตัวนะ ผมก็จะลองเดี๋ยวลองไปตีเล่นๆดูฮะเอาเอาแค่คันเบ็ดมาคันหนึ่ง แล้วก็เหยื่อปลอมมาด้วย เดี๋ยวไปดูนะครับ เนี่ยวันนี้เอาเอากบยางมาลองนะฮะ เป็นเหยื่อยางตีปลาช่อนนะฮะเดี๋ยวลองดูฮะถ้ามีผลงานก็ น่าจะดี นี่ฮะเต็นท์ที่ผมนำมาพักกันนะฮะ ก็มากันสองเต็นท์ครับกับเพื่อน มาทั้งหมดสี่คนนะ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆก็โอเคนะครับ สวยงามอยู่นะฮะ เป็นบึงฮะเป็นเป็นอ่างเก็บน้ำครับแล้วก็เนี่ยครับ สามารถตั้งเต็นท์ริมอ่างเก็บน้ำได้เลยฮะ ค่าใช้จ่ายก็คนละประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทฮะ ต่อคนนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ว่าที่นี่ถ้าถ้าใครจะมาก็ แนะนำนะว่าเขาจะไม่มีไฟไฟฟ้าให้นะไม่มีจุดจำไฟฟ้าให้นะ ก็ เรื่องของ ไฟสำรองก็ควรจะเตรียมมาให้พร้อมนะฮะ นะฮะ วันนี้มาไกลนะครับผมมาเพชรบุรีครับ แต่ตรงนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นช่วง ถ้ามีฝนมีอะไรนะผมคิดว่าน่าจะมีหมอกนะ เพราะเขาบอกว่าตรงตรงทะเลไอ้ตรง บึงตรงเนี้ย เช้าๆมันจะมีหมอกด้วยแต่วันนี้ไม่มีฮะ คิดว่าน่าจะต้องเป็นช่วงหน้าฝนนะ มันจะมีหมอกให้เราได้ดูนะ ลานเขาก็ค่อนข้างกว้างนะรับได้หลายเต็นท์อยู่นะ เนี่ยมันมีสองฝั่งครับมีโซนโซนนี้ครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่ผมที่ผมพักเมื่อกี้ ในโซนนี้นะ ตรงนี้ห้องน้ำเขาก็กำลังสร้างใหม่ฮะ แล้วก็โซนนี้ผมพักอันนี้คือโซนนี้ฮะ คนละฝั่งนะฮะ ห้องน้ำที่อยู่อีกฝั่งนะโซนนู้นนะไกลเลยนะสุดขอบฝั่งนู้นเลยนะ คือผมมาอยู่อีกฝั่งนี้มันก็ไกลหน่อย ก็เดินไกลนิดนึงประมาณสัก ร้อยเมตรถึงห้องน้ำ นี่นะครับป้าย จุดถ่ายรูปฮะ นี่ฮะเพื่อนร่วมทริปสองคนครับ นั่นแหละ <laughs> นี่ฮะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ฮะ เนี่ยครับใครชอบตกปลาก็สามารถเอาเบ็ดเอาอะไรมา ตกได้ฮะริมๆแต่ว่าบอกไว้เลยว่าไม่ค่อยมีปลากินหรอกครับ มีพี่เต็นท์ข้างๆก็มาสองคืนแล้วก็ยังไม่ได้ปลาเลย ปกปลาไม่ค่อยกินครับ เมื่อกี้เดินมาเข้าห้องน้ำก็เห็นมุมนี้มัน มันน่าตีเบ็ดฮะผมก็เลย ลองมาดูฮะเอาเบ็ดมาด้วย เนี่ยมุมนี้โอ้โหถ้ามีปลาช่อนนี่แจ๋วเลยนะ เป็นเรื่องเลยนะ เดี๋ยวลองดูนะฮะ ลองดูสักทีสองทีแก้เซียนครับ <laughs> มาไกล ดูซิว่าจะมีผลผลงานไหมนะครับ กัดนะฮะ แต่ว่าไม่ได้ตัวนะฮะโอ้โหยังดีครับผม ยังได้ลุ้นนะ เป็นปลาช่อนนะฮะน่าจะเป็นปลาช่อนนะฮะ เดี๋ยวลองดูอีกทีครับ ออกมาเสียวถึงนี่เลยนะ กัดแล้วไม่มุดในหญ้านะผมเอาขึ้นไม่ได้นะ มีตัวจริงๆด้วยนะโอ้ยผมกะแล้วนะ กะแล้วตรงนี้มันต้องมีตัวนะ เมื่อกี้ก็ไปตีปลาช่อนมาก็มีกัดทีหนึ่งนะฮะได้ได้ลุ้นทีหนึ่งฮะ โดนทักทายโดยปลาช่อนเจ้าถิ่นไปหนึ่งครั้งแต่ก็ ไม่ได้ผลงานครับ กัดแล้วไม่มุดในหญ้าครับ นี่ก็ เดินกลับที่พักแล้วฮะ ที่นี่ก็จะมีให้สามลานเลยนะ รอบๆนะตรงนี้ลานหนึ่งตรงใกล้ๆห้องน้ำเลย แล้วก็ถัดมาจะเป็นลานใหญ่ตรงนี้นะฮะ เนี่ยฮะ แล้วก็อีกลานหนึ่งตรงที่ผมอยู่ตรงตรงนู้นนะครับสุดนู้นเลยนะครับมีสามลานสี่ลานอีกอีกลานหนึ่งคือริมน้ำด้านล่างครับ ก็คือว่ากางได้เยอะอยู่ บรรยากาศก็โอเคฮะ เนี่ยใครชอบตกปลาก็เบ็ดมาตกปลาได้ด้วยได้เลยฮะ เดี๋ยวก็ กลับเต็นท์ไปหากาแฟ ดื่มสักหน่อย เช้าๆ ทำอะไรอ่ะปิ้งขนมปังอ่ะ
ใช่ปิ้งขนมปังก็ทำ
เมื่อกี้เกือบได้
เออ
เออ
มันมันมันกินมาอยู่หน่อยนึงอะ
เกือบได้เกือบเกือบ เกือบได้เจอช่อนเพชรบุรีแล้ว
ต้องปิด
ไหนไหนเขาดูอาหารเช้าหน่อยไหนอาหารเช้า
ไฟแดง
อาหารเช้าของเราวันนี้นะ
เช้าขนมปัง
ใช่ขนมปัง
คาราวิวกับขนมปังเขาเลย
ไข่กระทะ
แล้วทำอะไรอีกไข่กระทะ
ไข่กระทะ
นี่ครับ
ไข่ทีเด็ดไข่กระทะ
เมื่อคืนก็ซัดกันเละเทะเลยครับ หมูจุ่มอะไรนะ ชาบูเหรอโอ้โหกินกันจนขี้แตก อะไรนะเห็ดผัดเนย
อืม
ชี่ชี่ชี่ เฮ้ยอันนู้นได้กินแล้วป่ะ
ฮะ
ไหนไข่กระทะได้กินยัง
ย่างต้มกาแฟก่อน ไม่เหมือนคนละสี
มันไม่มันไม่แบบมันไม่แดง
สีขาว
นี่คือไข่คนใช่ไหม
ใช่
สีเขียว
ถ้าไข่หมานี่เป็นก้อน
ก็เกือบแล้วล่ะเกือบจะกลายเป็นไข่หมา
เดี๋ยวจะเป็นไข่ด้วย
ไข่คนนะวันนี้ไม่ใช่ไข่หมาแล้ว <laughs> น่าจะกินได้ โอ้ยไข่กระทะ
ไข่กระทะครับ ไข่กระทะกับกาแฟ
กระทะอืม
คลิปตอนเช้า
กาแฟร้อนๆ
อืมช้อนจะใหญ่ๆหน่อยนะครับอืม
<laughs>
ไหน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 
เราพอรีวิวอ่ะ
ต้มก็ต้ม เขาต้มเลยนะ
ข้าวต้มต้มกระทะทองแดง
เขาต้ม
ไม่ใช่ต้มกระทะทองเหลืองเลยชิด
อืม นี่ครับบรรยากาศรอบๆเต็นท์เราครับ สวยงามครับประมาณนี้ครับ ถ้ามีหมอกนี่แจ๋วเลยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะฮะกด subscribe ให้ด้วยครับผม เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ